สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภสิทธิ์สิทธาพนิชหัวหน้าโครงการการปรับตัวของชุมชนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลุ่มน้ำสงครามตอนล่างจังหวัดนครพนม โครงการนี้เป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ร่วมกับมูลนิธิสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ พื้นที่ในการดำเนินโครงการประกอบไปด้วยสามหมู่บ้านได้แก่ บ้านปากยาม บ้านหาดแพง และบ้านตาลปากน้ำ ซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำสงครามตอนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งในมิติทางด้านสิ่งแวดล้อม ระบบเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต ชุมชน รวมทั้งเกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรลุ่มน้ำ เช่นความหลากหลายทางชีวภาพ และป่าบุ่งป่าทามเป็นต้น โครงการได้ดำเนินการโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการประเมินความเสี่ยง และความรุนแรงจากผลกระทบในด้านต่างๆ ทั้งด้านอุทกวิทยา การขึ้นลงของระดับน้ำ อุณหภูมิ ด้านการเกษตร ประมง ระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม และความหลากหลายทางชีวภาพ จากนั้นจึงได้จัดทำแผนการปรับตัวและปฏิบัติตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งจะทำให้ชุมชนมีแผนการรับมือเพื่อลดผลกระทบ รวมทั้งการแก้ไขฟื้นฟู พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ และมีแนวทางในการจัดการทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืนของชุมชนต่อไป
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเตชะมหาสรานนท์เลขานุการโครงการการปรับตัวของชุมชนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลุ่มน้ำสงครามตอนล่างจังหวัดนครพนม ในส่วนของโครงการประกอบไปด้วย สี่ แผนงาน แผนงานที่ หนึ่ง เป็นแผนงานเกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบและการประเมินความรุนแรงของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งในแผนงานนี้จะประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยๆอยู่ สาม กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมของการเปิดโครงการเพื่อให้หน่วยงานภาคส่วนในพื้นที่ได้รับทราบในเรื่องของการดำเนินงานของโครงการ สอง ก็คือเรื่องของการศึกษาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะอากาศ ทรัพยากรน้ำ ด้านการเกษตร ทรัพยากรประมง การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน ทรัพยากรป่าไม้ และระบบนิเวศ และทำรายงานเรื่องของการศึกษาผลกระทบ หลังจากนั้นในกิจกรรมที่สาม เป็นการดำเนินการในการประเมินความเสี่ยงของชุมชน จากปัญหาของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยการทำเวทีในการให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดลำดับความสำคัญของความรุนแรงและโอกาสของการเกิดปัญหา ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ